วัดโบสถ์บางกุ้งสร้างเมื่อพ.ศ. 2138 สมัยปลายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชหรือกรุงศรีอยุธยา แล้วก็มาสมพระเจ้าเอกทัตแล้วเราก็เสียกรุงเนี่ยก็คือวัดโบสถ์
ลอดโบสถ์ท้องสำเภาพลิกดวงรวย บุกห้องประชุมที่พระเจ้าตากใช้วางแผนรบกู้ชาติ พิกัดสมุทรสงครามที่สายมูต้องมาครับ หลายคนมาสมุทรสงครามมักจะแวะแค่วัดบางกุ้ง แต่ผมอยากให้ขับเลยมาอีกนิดเดียวครับเพื่อนๆที่วัดโบสถ์ตำบลบางกุ้งอำเภอบางคนที ที่นี่คือวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ไม่แพ้กันเพราะอยู่ในพื้นที่ค่ายบางกุ้งเดิม และเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการกอบกู้เอกราชครับ
วัดโบสถ์เนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ซึ่งสร้างสมัยกรุงศรีอยุธยา มีเนื้อที่ทั้งหมดก็ประมาณ 25 ไร่ ติดค่ายบางกุ้ง จากคลองริมแม่น้ำแควอ้อม ซึ่งโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ที่ท่านเศรษฐีทอง ซึ่งท่านมีภรรยา2คนคุณเล็กกับคุณใหญ่เป็นพี่น้องกันเศรษฐีทองท่านก็ได้ทั้งพี่ทั้งน้อง ซึ่งตอนหลังคุณเล็กเนี่ยท่านก็มีลูกสาวมีบุตรสาว1คน ซึ่งสวยงามและนี้ลูกสาวของท่านเนี่ยก็เกิดไปได้กับทาสในบ้าน พอได้จากทาสในบ้านเนี่ยพอเศรษฐีทองท่านรู้ท่านก็โกรธมากก็เคยขับไล่ลูกสาวและก็ลูกเขยเนี่ยทาสเนี่ยให้ออกไปจากบ้าน ลูกเขยนี่ก็พาลูกสาวของท่านเนี่ยไปอยู่ที่อยุธยาแล้วเสร็จแล้วก็มีบุตรออกมา1คนนะเป็นผู้ชายซึ่งก็ให้ชื่อว่าศิลป์ศิลป์นี่ก็ได้ร่ำเรียนเป็นสามเณรบวชเณรร่ำเรียนจนได้เป็นมหาตอนนี้พอมาท่านเศรษฐีทองพอรู้ว่าหลานชายได้เป็นมหาเกิดความหายโกรธ ก็เลยให้กลับมาอยู่ที่ตำบลบางกุ้ง แล้วก็สร้างโบสถ์ที่วัดโบสถ์เนี่ยวัดโบสถ์เนี่ยให้เพื่อจะให้หลานชาย ซึ่งเป็นมหาศิลป์เนี่ยได้เข้าเป็นเจ้าวาดและวันนั้นพอท่านสร้างยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีเพราะว่าโบสถ์นี้ยังไม่มีใบประกาศช่อฟ้าประวัติศาสตร์ท่านก็เลยบอกว่าท่านพาครอบครัวกลับบ้านแล้วไปโดนโจรปล้น ฆ่าตายทั้งบ้านเลย
ไฮไลท์แรกที่ต้องทำคือการลอดใต้โบสถ์ท้องสำเภาครับเพื่อนๆโบสถ์ที่นี่สร้างฐานโค้งแอ่นเหมือนเรือสำเภาโบราณและมีการเจาะช่องให้เดินลอดได้ตามความเชื่อนะครับการลอดใต้ท้องสำเภาเปรียบเสมือนการหนุนดวงใครที่ดวงตกให้มาเดินลอดวนขวา3รอบเชื่อว่าช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลและทำให้การเงินการงานรื่นไหลร่ำรวยเหมือนเรือสำเภาที่บรรทุกเงินทองเต็มลำครับ
วัดนี้เป็นวัดเก่า เก่ามากอายุ 400 ปีซึ่งในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเป็นวัดที่เก่าที่สุดและเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นโบสถ์ทรงเรือสำเภาทองที่โยมเห็นเนี่ยเป็นทรงเรือสำเภานะ ที่การลอดโบสถ์นี่ก็คือเป็น ถามว่าบางทีโยมก็ถามว่าลอดโบสถ์นี่มันเกี่ยวอะไรกับหลวงตาคือการลอดโบสถ์นี่มันเป็นกุศโลบาย กุศโลบายเราคิดว่าเวลาเรานิมนต์พระไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่พระไปสวดให้เรายังไม่ถึงชั่วโมง เรายังให้พระพรมน้ำมนต์ทั่วบ้านแต่นี่ทำสังฆกรรมมา 428 ปีความศักดิ์สิทธิ์มันก็เยอะก็อยากให้โยมรอดโยมรอดโบสถ์ก็เหมือนเราลอดดำน้ำลงใต้ลอดลงเรือสำเภาพอเราโผล่ขึ้นฝั่งนู้นเราก็เจอแต่สิ่งดีเซลแสงสว่างในชีวิต
เมื่อรอดเสร็จให้ขึ้นไปกราบพระประธานด้านบนครับภายในโบสถ์สวยงามมากผนังประดับด้วยไม้สักแกะสลักทั้งหลังลวดลายพุทธประวัติวิจิตรบรรจงหาดูยากมากครับในปัจจุบันและอย่าลืมกราบพระประธานศิลปะเชียงแสนเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ
เรื่องไม้ที่แกะสลักภายในโบสถ์เนี่ยก็คือเมื่อก่อนโบสถ์เนี่ยมันเป็นโบสถ์ศิลาแลงตอนนี้เราก็มาดูว่าถ้าปูนเราใช้ปูนฉาบเนี่ย นะมันก็จะอายุไม่เกิน 60-70 ปีก็พังก็จะหลายและการเขียนภาพแกะสลักเขียนภาพเนี่ยมันก็เดี๋ยวก็ต้องซ่อมปีก็ต้องซ่อมทีซ่อมทีตอนนี้หลวงพ่อองค์ที่ผ่านมาเนี่ยหลวงพ่อพระครูพิทักษ์สมุทรกุลเนี่ยท่านก็มีความคิดเห็นว่าเราน่าจะใช้ไม้แกะสลักนะติดทั้งฝาโบสถ์เนี่ยมันจะอายุอยู่ได้ไปร้อยๆปี ซึ่งไม้ที่โยมเห็นนั่นก็เป็นไม้ตะเคียนกับไม้สัก
อืม
ผสมกัน ท่านก็เลยแกะสลักแล้วก็จ้างกับไม้นี่เราก็ย้ายมาจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็จ้างช่างมาจากทางลำพูน มาทำให้มาให้ก็มาเพิ่งจะติดได้เมื่อปี60นี่เอง60เนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าครบเพราะบานหนึ่งภาพหนึ่งมันตกประมาณ 70,000 แล้วก็กะสะสมเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้ครบก็ได้เอาขึ้นติดฝาผนังแล้วคนเข้ามาก็จะเห็นภาพนี้เป็นรูปภาพพุทธประวัติตั้งแต่ท่านพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานจนพญามาร
ออกโฉนด
จากคือใครเข้ามาเนี่ยจะรู้ประวัติของพระพุทธเจ้าหมดในโบสถ์หลังนี้ซึ่งโบสถ์นี้เป็นโบสถ์เก่าแก่เป็นโบสถ์ศิลาแลงบางคนก็ถามว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงเป็นโบสถ์เก่าบอกโยมไม่ต้องดูเลยดูใบเสมา
อืม
สองใบ ถ้าใบเสมาสองใบเนี่ยแสดงว่าโบสถ์เนี่ยจะต้องมีพระมหากษัตริย์ร่วมสร้างด้วยมันเป็นศิลาแลงและโบสถ์นี้ก็จะไม่มีการตอกเข็มแต่เขาจะขัดเป็นคอกหมู
อืม
ใช้ซุง ขัดเป็นคอกหมูขึ้นมาแล้วก่อตั้งแล้วข้างก่อตั้งขึ้นมาพอใช้ศิลาแลงก่อเสร็จแล้วก็ใช้คานวาง จะไม่มีการทรุด
ที่เด็ดสุดขลังอยู่ที่นี่ครับวิหารมหาอุดสังเกตง่ายๆคือมีทางเข้าทางเดียวไม่มีหน้าต่างโบราณถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากใช้ปลุกเสกของขลังเพราะพลังจะไม่ออกไปไหนและที่นี่แหละครับที่เล่าขานกันว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงใช้เป็นสถานที่ลับในการวางแผนการรบเพื่อตีค่ายบางกุ้งจนแตกพ่ายวิหารข้างๆจะมีรูปหล่อพระเจ้าตากสินและพระยาพิชัยดาบหักองค์เสมือนจริงมากครับเพื่อนๆใครมีศัตรูมีอุปสรรคหรืออยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้มาขอพรที่นี่ครับจะสำเร็จดั่งใจนึก
พอวัดโบสถ์ก็มามีชื่อที่ตอนที่พระเจ้าตากมาจริงศึกค่ายบางกุ้ง มาจริงศึกค่ายบางกุ้งซึ่งท่านได้ตีทัพเรือมาจากริมแม่น้ำหน้าศาลเจ้าไทยเป็นโค้งและเคลื่อนทัพ มาพักตรงที่วัดโบสถ์นี้ตอนนี้ท่านพระเจ้าตากท่านมาตั้งกองทัพที่นี่แล้วท่านก็เข้าไปสวดมนต์ในวิหารที่คุณโยมเห็นเนี่ยเขาไปนั่งสวดมนต์และไปวางแผนการผลิตศึกค่ายบางกุ้ง ให้ตีโอบล้อมค่ายบางกุ้งไล่ทหารพม่าโดดลงน้ำขึ้นไปขึ้นฝั่งวัดบางพรมทางโน้นถ้าหลงมาทางนี้ก็โดนฆ่าตายหมดพอดีก็มีญาติโยมมาร่วมบุญบูรณะวิหารสี่หล่อพระปีเนี่ยวิหารหลวงพ่อน้อยสี่หล่อพระปีเนี่ยนะขึ้นซึ่งเป็นวิหารของพระเจ้าตากเข้ามานั่งสวดมนต์แต่มีใครเข้ามาเขาเรียกวิหารมหาอุด มีทางเข้าทางออกทางเดียวก็เข้ามาคุณโยมเข้ามากราบไหว้แล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้ให้พระเจ้าตากท่านด้านหน้าอย่างที่คุณโยมเห็นแหละในรูปเป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าตาก เพราะว่ามันเป็นของเก่าอายุตั้ง400กว่าปีซึ่งเราก็สมควรที่เก็บไว้
ใครอยากดวงเฮงเหมือนเรือสำเภาและจิตใจเข้มแข็งเหมือนนักรบกู้ชาติต้องมาที่วัดโบสถ์บางคนทีครับ
คือประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ได้ค่อยได้ลงบันทึกไว้เพียงแต่ว่าเป็นการเล่ารุ่นสู่รุ่นได้รับถ่ายทอดมาจากท่านครูบาอาจารย์เขาก็เลยเล่าให้ฟัง
อืม
บางทีก็ถามว่าทำไมหลวงตาไม่จดเขียนไว้หนังสือบอกเขียนไม่ได้เขียนไปเดี๋ยวว่าแบบแปลงตู้เราอยู่ใน
อืม
memory ในสมองเราเนี่ยเวลาใครมาถาม เราก็เล่าให้ฟังมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าเขาจะไปตกแต่งก็เรื่องเขาเมื่อถามเรามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
เพื่อนๆที่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือวัดสวยวัดดังวัดไม่เป็นที่รู้จักอยากให้สบายใจสายมูเข้าไปเก็บภาพมาฝากคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดหัวใจคอมเมนต์ปักหมุดกดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญในการเผยแผ่เรื่องราวและสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไปสำหรับวันนี้สบายใจสายมูมูได้แบบสบายใจสวัสดีครับ
ขอให้โชคดีมีสุขภาพแข็งแรงกันนะ มีอะไรให้ช่วยก็บอกหลวงตายินดีให้ความช่วยเหลือ ก็อยากถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ เพราะบางทีมันอยู่กับหลวงตาเนี่ยมันก็เดี๋ยวถ้าหลวงตาถึงเวลา มันก็ไม่มีใครรับรู้ ประวัติก็ไม่มีรู้ว่าอะไรเป็นยังไงมายังไงใช่ไหมก็อยากถ่ายทอดใครถามก็จะเล่าให้ฟัง